สวัสดีค่ะ วันนี้มาปอกแตงโมกันค่ะ ตัดส่วนหัวและส่วนท้ายนะคะ ผ่าครึ่งแตงโมค่ะ ผ่าอีกครึ่งค่ะ ให้แบ่งออกเป็นสี่ส่วนค่ะ เราจะเหลือตรงกลางไว้จับนะคะ ฝานเปลือกออกสองข้างค่ะ ใช้มีดกรีดให้ลึกลงไปบริเวณผิวเปลือกแตงโมค่ะ ทำเป็นที่จับเวลาทานจะได้หยิบสะดวกค่ะ ฝานผิวแตงโมออกค่ะ ให้เหลือแต่เนื้อแตงโมแดงๆนะคะ หั่นแตงโมขนาดเท่าๆกันค่ะ แตงโมขนาดหนึ่งส่วนสี่ของลูกนะคะ จะได้แตงโมชิ้นใหญ่เต็มคำมากค่ะ จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ จัดเรียงให้สวยงามค่ะ เนื่องจากแตงโมมีลูกใหญ่นะคะ เราจะฝานให้ชิ้นเล็กลงค่ะ เพื่อให้ทานคำเล็กลงนะคะ เราจะผ่าแตงโมออกเป็นแปดส่วนค่ะ เราจะใช้หนึ่งส่วนนะคะ ฝานช่วงกลางนะคะ ให้ลึกลงไปเท่ากับช่วงเปลือกแตงโมค่ะ เพื่อเป็นที่จับเวลาหยิบทานนะคะ หั่นขนาดชิ้นเท่าๆกันค่ะ จับสลับชิ้นเพื่อความสวยงามและหยิบทานง่ายค่ะ จัดไว้ทานหรือทำถวายพระก็ไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะ และกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะ